แล้วก็น้ำสามแพ็ค
สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็ช่วงกลางเดือนนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับผมเป็นเอฟ
นะครับผม เครื่อง ตัว นะครับน้ำมันหนึ่งแพ็คเครื่องซักล้าง
ซี นะครับผมจาก
แล้วก็เติมน้ำมันให้รถไถ
ช่องสีแดงนะครับก็
ห้าลิตร แล้วก็กระเป๋าหนึ่งใบ
โทรนัดนะครับผมสนใจโปรโมชั่นจองแถมทอง
นะครับผม อ่ายางฟรีแล้วก็กระบอกเบียร์บี
นะครับ ก็เป็นรุ่นกลาง
ครับแอร์รุ่นใหญ่แม่แรงชุดไฟสปอตไลท์
นะครับขนาดที่ ทำนาปีนาปังนะครับที่ลูกค้าจะไปใช้
ทองคำมูลค่าครึ่งสลึงแล้วก็เครื่องซักผ้า
นะครับผมเดี๋ยวภูผา
นะครับถ้อยเสียสูงไทเทเนียม
เซ็นสัญญาเสร็จก็จะพาลูกค้าไปเลือกรถกันเลยนะครับ
อ่า นะครับผมแล้วก็เอา
เดี๋ยวมาเบิ่งหมายเลขเครื่องนำกันนะครับ เด้อนี่ครับนี่ครับ อยู่ฝั่งนี้ครับผม อ่า อันนี้หมายเลขเครื่องอ่าห้าเก้าอ่าประมาณอ่าห้าหกเก้าแปดนะครับผมคันนี้ อ่า เดี๋ยวผู้ชายจะติดติดติดท่อให้น้ำนะครับผม อ่าท่อเสียสูง อ่าเขาเขาเลือกได้เบิดเลยครับผม แต่ว่าอย่างมีสองแบบที่ผู้ผาบอกนะครับ อ่า เมื่อกี้ก็นะครับ
แถวนี้โอตานิหมดเลยแม่นบ่คะ
อ่า มีมีดันลอบอยู่ครับผม อันนี้โอตานินะครับ เมื่อกี้ก็เซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพาลูกค้ามาเลือกรถนะครับ อ่า บอกแล้วช่วงนี้ช่วงปล่อยโปรนะครับ มีแถมทองด้วยนะครับ อ่า
นี่ดันหรอก
อันนี้ดันลอบแมนครับผม อ่า อันนี้โอตานินะครับ ก็เลือกได้ครับผมว่าจะเอาคันไหนเนาะ อ่า เอาคันแรกเล่นมาครับ โอเคได้ครับผม <laughs> พอดีครับถ่ายรูปงามครับ อ่าชวบติดป้ายจองให้ อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปรับมอบรถน้ำกันนะครับเด้อ โอเคครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผม อ่า เซลล์ภูผานะครับ